หงส์แดงลิเวอร์พูลและปืนใหญ่อาร์เซนอลกับการแข่งพร้อมกันในวันนี้ จะจบแบบที่ปืนใหญ่ชนะลิเวอร์พูลสะดุด และแฟนปืนได้กลับมาลุ้นเล็กน้อย หรือจะจบแบบที่ลิเวอร์พูลชนะคว้า 3 แต้ม และอาร์เซนอลชนะฟอเรสต์ไม่ได้ และแทบปิดฉากพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปเลย และแมนยูไนเต็ดกับแมนซิตี้จะกลับมาคว้าชัยชนะได้หรือยัง ผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังทั้ง 4 คู่ในคลิปนี้คลิปเดียวครับ ก่อนอื่นนะครับรบกวนทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มที่คุณเห็นด้านล่างนี้เลยนะครับ Facebook Fanpage TikTok และโดยเฉพาะ YouTube ติดตามกันเยอะๆนะครับ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมหรือเครื่องดื่มก็สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้ตามที่เห็นด้านล่างนี้นะครับ เป็นไลน์ส่วนตัวผมเลยนะ ก็เริ่มมีคนติดต่อมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีสปอนเซอร์สักที ใครจะเป็นเจ้าแรกก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ โอเค ความเป็นจริงวันนี้มี 5 คู่นะครับ โดยตี 2 ครึ่งเนี่ยจะมี 4 คู่ มีแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเจออิปสวิชทาวน์นะครับ สเปอร์เปิดบ้านเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ นี่ก็บิ๊กแมตช์นะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจออาร์เซนอล นี่ก็ถือว่ากึ่งบิ๊กแมตช์แล้วนะ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตัน และคู่สุดท้ายครับบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้นะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลซึ่งผมคัดมา 4 คู่ แต่ผมจะไม่ลง detail ในเรื่องของผู้เล่นตัวจริงนู่นนั่นนี่ 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลง จะไม่ลงขนาดนั้นนะครับ ส่วนเรื่องนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันในไลฟ์คืนนี้3ทุ่มทางช่องภามอยากคุยทาง YouTube เนาะโอเคครับ เข้าเรื่องครับ ผมขอเปิดฉากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบตี 2ครึ่งก่อนครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยเปิดบ้านเจออิปสวิชทาวน์ นี่จะเป็นการตอบคำถามสำหรับหลายคนที่ถามผมตลอดครับว่าพี่แมนยูจะตกชั้นไหม นะครับผมบอกเสมอว่ามันไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับ คือถ้าคุณมองว่าแมนยูห่วยเนี่ยและแมนยูแย่อิปสวิชทาวน์เลสเตอร์และเซาท์แฮมป์ตันแย่กว่าครับ คือเมื่อคืนนี้เซาท์แฮมป์ตันแพ้ไปแล้วซึ่งมันจบแล้ว ถ้าวันนี้นะครับแมนยูไนเต็ดสามารถเอาชนะอิปสวิชทาวน์ได้ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วครับ ที่อิปสวิชทาวน์จะตามแมนยูไนเต็ดทัน หรือเลสเตอร์ที่เจอเวสต์แฮมพรุ่งนี้โอกาสที่แพ้ก็สูงหรือต่อให้ชนะ ก็คงตามแมนยูไม่ทัน คู่นี้ผมไม่พูดอะไรเยอะครับแมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องชนะในวันนี้ และผมเชื่อว่าแมนยูจะชนะด้วยสกอร์ 2-0 หรือ 3-1 ประมาณนี้ ต่อด้วยคู่ นอตติงแฮมฟอเรสต์กับอาร์เซนอลแล้วกันครับ เดี๋ยวผมเก็บบิ๊กแมตช์2ไว้ 2 ทีมไว้เนาะ นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยล่าสุดแพ้มาเหมือนกันนะครับ ส่วนอาร์เซนอลก็แพ้เหมือนกัน แต่ของฟอเรสต์เนี่ยคือเขาบุกไปแพ้นิวคาสเซิลไง แล้วแพ้แบบอย่างมันเลยครับ 4-3 ส่วนอาร์เซนอลอยู่ดีๆ ก็คาบ้านซะอย่างนั้น แทนที่จะเข้าใกล้ลิเวอร์พูลเหลือ 5 แต้ม สุดท้ายกลายเป็นโดนลิเวอร์พูลทิ้งไป 11 แต้มณนาทีนี้ก่อนลงแข่งนะครับพูดง่ายๆอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะครับ ถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลสะดุดและอาร์เซนอลชนะอย่างน้อยแต้มมันก็จะถูกลดลงมา แต่หากสมมุติวันนี้ อาร์เซนอลได้แค่ 1 แต้มและลิเวอร์พูลได้ 3 แต้ม การตามลิเวอร์พูลเป็น 10 แต้มกับ 11 นัดสุดท้าย ผมบอกเลยว่าแฟนปืนทำใจซะนะครับผมเชื่อวันนี้อาร์เซนอลจะเหนื่อยมากครับผมยังมองมุมที่อาร์เซนอลไม่ชนะเหมือนเดิมนะวันนี้ คือวันที่คุณควรชนะคุณชนะไม่ได้นะครับและวันนี้คุณอยู่ในจุดที่คุณไม่มั่นใจด้วยผู้เล่นคุณก็ไม่ได้กลับมาพร้อมนะครับและในบ้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์พวกเขาค่อนข้างจะแข็งผมมองว่าวันนี้อาร์เซนอลจะไม่ชนะครับและอาจจะเสมอที่สกอร์ 1-1 หรืออาจถึงขั้นแพ้อีกนัดหนึ่งนะทีนี้ไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับซิตี้ไม่ชนะใครมา2นัดแล้วนะครับพวกเขา แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้เรอัลมาดริดแล้วก็มาแพ้ลิเวอร์พูลซึ่งในนัดล่าสุดถามว่าเล่นดีไหมก็เล่นดีนะครับ วันนี้ผมมองว่าสเปอร์ที่เริ่มคืนฟอร์มเนี่ยฤดูกาลนี้ซิตี้เจอสเปอร์ยังชนะสเปอร์ไม่ได้เลยนะในบ้านตัวเองโดนไป 4-0 นะครับนอกบ้านโดนไปอีกนะครับ 2-1 ฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว2นัดสกอร์รวม 6-1 วันนี้ผมก็ยังเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ซิตี้ มีมุมที่จะไม่ชนะเหมือนกัน นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ในบ้านของสเปอร์การที่ได้วิคาริโอกลับมาและได้ผู้เล่นตัวหลักๆหลายคนกลับมาจะสู้กับซิตี้ได้อย่างเมามันและคู่นี้จะเป็นคู่ที่มีสกอร์เยอะที่สุดในวันนี้นะครับผมคาดการสกอร์ที่สเปอร์ชนะ 3-1 หรือ 3-2 หรือยังถ้า มีซิตี้มีแต้มก็ประมาณ 2-2 ผมเชื่อวันนี้ซิตี้จะไม่ชนะนะครับ คู่สุดท้ายครับหงแดงลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิล ความเป็นจริงเวลาลิเวอร์พูลเจอนิวคาสเซิลโดยเฉพาะที่แอนฟิลด์เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับปกตินี่ที่เซนต์เจมส์ปาร์คก็ยังไม่ได้ยากขนาดนั้นด้วยซ้ำอย่างปีที่แล้วเนี่ยเหลือ10คนยังชนะเลยนะครับซึ่งในบ้านตัวเองก็ชนะได้เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับวันนี้เองนิวคาสเซิลเนี่ยบทจะดีดีใจหายนะครับแล้วก็บทจะแย่เนี่ยอยู่ดีๆบุกไปแพ้ซิตี้ดื้อๆ 4-0 อะไรเงี้ยและฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูล ต่อให้ก่อนหน้านี้ 3-4 นัดจะไม่ดีนะแต่เกมล่าสุดดีมากนะครับและวันนี้เองลิเวอร์พูลต่อให้จะมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของปารีสแซงต์แชร์แมงมาคั่นนะครับ แต่ลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องหมุนเวียนผู้เล่นครับ อีกตั้งเกือบเป็นสัปดาห์ไม่ใช่เกือบสิอีกทั้งสัปดาห์กว่าจะได้เจอปารีสชนะวันนี้ลิเวอร์พูลจัดเต็มครับผมไม่ขอ คาดการณ์ผู้เล่นนะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันในไลฟ์นะครับแต่ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจัดเต็มแน่นอนไอชุดหลักๆที่ลงในเกมล่าสุดเผลอๆได้ลงครบทั้ง11คนนะเพราะวันนั้นถือว่าเล่นดีกันแทบทุกคนครับทั้งเกมรับตรงกลางและเกมรุกฉะนั้นอาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเลยด้วยซ้ำนะครับส่วนนิวคาสเซิลในเกมล่าสุดที่ชนะ 4-3 เนี่ยเราเห็นครับว่าเกมรุกมีความดุดันแต่ก็ต้องไม่ลืมนะว่าเกมรับ เมื่อเทียบกับลิเวอร์พูลที่กับการไปเยือนซิตี้เนี่ย ผมบอกเลยนาทีนี้โดยเฉพาะที่แอนฟิลด์เกมรับลิเวอร์พูลก็ดีกว่าเกมรุกลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เป็นรองนะครับตราบใดที่ลิเวอร์พูลยังมีโมซาลาห์เนี่ยผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลก็มีสกอร์ และวันนี้อาจจะเป็น feel ที่ นิวคาสเซิลจะยิงลิเวอร์พูลไม่ได้เลยด้วยซ้ำสกอร์ที่คาดครับผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะชนะ 2-0 หรืออย่างมากก็ 2-1 เผลอๆนะครับพรีเมียร์ลีกจะจบวันนี้เลยครับเพราะ อย่างที่บอกครับถ้าอาร์เซนอลไม่ชนะลิเวอร์พูลชนะคือจบนะครับแต่ถ้าอยาก จะเห็นนะไม่ได้แช่งอะไรนะครับอยากให้ลิเวอร์พูลสักเสมอแล้วก็อาร์เซนอลชนะอย่างน้อยก็ให้มันมีอะไรให้ลุ้นหน่อยวะให้มันสนุกหน่อยนะครับก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะขอบคุณครับ